สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวละครของน้องคนหนึ่งนะครับนี่ คือแบบถึงน้องเขาจะไม่ได้ขอ แต่ว่าผมก็จะทำให้นะครับทำให้อย่างสุดฝีมือเลยนะ นี่ นี่ไงนี่อันนี้ผมทำเองเลยนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ นี่คือชื่อน้องเขา นี่ชื่อน้องเขา ถ้าเกิดน้องมาเห็นคลิปนี้นี่ ผมจะแจกตัวนี้นะและนี่ก็คือตัวที่ผมเป็นตัวของผม มีแขนมีขาเหมือนกัน นี่ อันนี้คือตัวของน้องเขานะครับ ผมจะแจกตัวน้องเขา แบบนี้ไปเลย ฮึบนี่ตัวผม อันนี้คือตัวผมอย่าง100%นี่ อันนี้คือตัวผมนะครับ ว่าผมจะแจกตัวผมดีไหมผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะแจกตัวของผมดีไหมดูสิมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> นี่ก็อะไรนะ นี่นั่นเองแบบนี้ง้อเป็นไง ทั้งขาทั้งอะไรนี่ทำเองหมดเลยนะครับ และมีหลายตานี่ตาแบบนี้ ตาแบบนี้ แล้วก็เออเออเออหน่อย แล้วก็ดีใจแล้วก็ปีศาจ ส่วนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะควรจะใส่ตาแบบไหนดี งอ นี่แบบนี้ ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนั่นเอง ส่วนแขนผมก็มีหลายแบบเหมือนกัน นี่อันที่หนึ่งคืออันแบบหมัดธรรมดา อันที่สองคือมีกรงเล็บ นี่มีเลื่อย แล้วก็มี นี่อัญมณีที่แข็งแรงแทบที่สุดในโลกและอันสุดท้าย ผมก็ไม่รู้เหมือนมันคือแบบคล้ายๆปืนอะ แล้วก็สามารถใช้พลังนี้ในการทำอะไรหลายๆอย่างก็ได้ ซึ่งมันสามารถคู่ได้ส่วนขาก็ไม่ได้มีอะไรนะครับของผมอะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของผมแทนไปก่อน <laughs> นี่ผมจะแจกตัวนี้เลย